สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ตอนนี้ป้าอรก็มาถึงบ้านที่นครพนมแล้วนะคะมาถึงประมาณ ห้าโมงกว่านะคะห้าโมงกว่า นี่ก็ประมาณ ทุ่มแล้วนะคะประมาณทุ่มแล้วนะคะ ป้าอรก็เดินดูรอบๆบ้านนะคะนี่นะคะ ก็จะมีกอง กองขยะนะคะเดี๋ยวป้าอรก็จะ เผาทิ้งแล้วนะคะนี่นะคะ สำรวจดูรอบๆบ้านนะคะ ตรงนี้เขาก็ตัดหญ้าให้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลัง หลังบ้านป้าอรนะคะ ครัวนะคะตรงนี้นะคะเป็นที่ล้างจานนะคะล้างจานป้านะคะ หลังครัวนะคะ นี่นะคะเขาตัดบริเวณนี้นะคะหญ้าบริเวณตรงนี้นะคะตัด แต่ตรงนี้ยังไม่ตัดนะคะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่นะคะตรงนี้นะคะ ตัดมาถึงตรงนี้นะคะนี่นะคะ ยังยาวเลยนะคะยังยาวเลยนะคะนี่นะคะ ยาวมากเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าอรก็จะให้แม่ย่านะคะแม่ย่าหาคนมาตัด มาตัดหญ้าให้นะคะนี่นะคะขึ้นยาวเต็มเลยนะคะนี่นะคะ ยาวมากเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องดูพี่ต้นหญ้าค่ะ นี่นะคะต้นมะม่วงนะคะต้นมะม่วงหลังบ้านป้าอรนะคะนี่นะคะ กล้องป้าอรก็ไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะต้นมะม่วงป้าอรก็มีคนมาตัดให้แล้วนะคะแต่ก็ยังไม่เก็บ ยังไม่เก็บกิ่งนะคะนี่นะคะสงสัยเพิ่งมาตัดวันนี้นะคะ ป้าอรก็ยังไม่ได้ไปถึงบ้านปู่กับย่าเลยนะคะ มาเดินดูรอบรอบบ้านก่อนนะคะนี่นะคะ ต้นมะม่วง มันติดกับ หลังคานะคะหลังคา หลังคาบ้านนะคะนี่นะคะ ป้าอรก็ให้เข้ามาตัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมคะ ก็จะโล่งเลยนะคะบริเวณหลังคาบ้านนะคะ ป้าอรได้ยินสมัยผู้เฒ่าผู้แก่เขาพูดว่าหลังบ้านเรา ถ้ามีต้นไม้นะคะมามาโดนชายชายคานะคะคือหลังคาบ้านเรา ก็จะมีแต่สิ่งที่ไม่ดีนะคะจะเข้าบ้านเรานะคะ ป้าอรก็เลยให้เขามาตัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะเขาตัดแต่งกิ่งให้ ให้ดูดีกว่านี้นะคะสงสัยเขาเพิ่งมาตัดวันนี้นะคะ เดี๋ยวป้าอรจะไปถามปู่กับย่าดูนะคะนี่นะคะ แปลกมากเลยไม่ได้ไม่อยู่หลายวันนะคะไม่อยู่หลายวัน นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะให้เขามา ตัดแต่งกิ่งออกไปนะคะ หญ้าก็ยาวยาวเนี่ย ยาวมากเลยค่ะ เดี๋ยวป้าออนก็จะให้เขา มาตัดให้นะคะนี่ หญ้าขึ้นเต็มเลย โห รกมากเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง ป้าออนมาป้าออนก็เลยจัดไป ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ได้นิดนึงนะคะนิดนึงนะคะ รกมากค่ะรกมากค่ะ นะคะ ดูอ่างน้ำป้าออน หญ้าขึ้นเต็มเลยพ่อแม่พี่น้องเลย นี่ค่ะ โอ้ ยาวเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไรค่ะพ่อแม่พี่น้องเลย เดี๋ยวป้าออนก็จะสั่งให้เขามาตัดให้นะคะจะจ้างให้เขามาตัดให้นะคะ นี่นะคะ ต้นไม้นี่ก็แห้งเลยนะคะ ต้นมะนาวนะคะ อันนี้ก็ต้นวาสนาแดงนะคะต้นวาสนาแดง ป้าออนตกใจค่ะตกใจมาถึงหญ้าก็ขึ้นยาวเลยนะคะ ก็เหมือนเขามาตัดอยู่นะคะแต่ก็ยังว่านะคะ ฝนตกใส่หญ้าก็ คงจะขึ้นเร็วนะคะคงจะขึ้นเร็วนะคะเห็นไหมคะนี่ หญ้าอันนี้ก็เป็นหน้าบ้านนะคะหน้าบ้านนะคะ ยาวมากเลย เดี๋ยวป้าออนก็จะสั่งให้ย่าบอกให้เขามาตัดให้แล้วก็จะเอา เอาเงินนะคะให้ไว้ให้แม่ย่านะคะนะคะ เพราะว่าทุกๆปีก็แม่ย่าก็จ้างให้เขามาตัดให้นะคะตัดหญ้าให้นะคะ นี่นะคะ ยาวมากค่ะยาวมาก ฝั่งนี้ก็ตัดตัดเกลี้ยงอยู่นะคะเพราะว่าปู่นะคะปู่ก็เดิน เดินใส่บาตรนะคะทุกเช้านะคะนี่นะคะ ไฟสว่างนั่นก็จะเป็นบ้านอานะคะบ้านปู่บ้านย่านะคะ ยาวมากค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็จะเป็นราวตากผ้าป้าออนนะคะ ยาวมากยากเลย เห็นกองขยะเดี๋ยวป้าออนก็จะ ขออนุญาต เผาแล้วนะคะเพราะว่าเป็นถุง ถุงแล้วก็เป็นกล่องขนมเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่นะคะ ขณะนี้ก็ประมาณทุ่มกว่านะคะ ทุ่มกว่านะคะ บรรยากาศนะคะ ทุ่มกว่าๆป้าออนก็เดินทางมาถึงนครพนมอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูนะคะ เข้ามาดูช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ ณ ตอนนี้ป้าออนก็ได้มาถึงบ้าน นครพนมแล้วประมาณห้าโมงกว่าๆนะคะ ป้าออนก็ทำภารกิจอยู่ในบ้านนะคะ ปัดกวาดถูบ้านนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะเป็นหลังบ้านนะคะ ตรงที่ชะล้างถ้วยล้างจานป้าออนนะคะ ดูนะคะ บริเวณหญ้า หญ้ายาวมากเลย นี่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ เสียงเขียดน้อยร้องแอ๊ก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 ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวป้าออนมาส่องดูนาก่อน โอ้ นี่นะคะ นาก็น้ำเต็มเลยค่ะ น้ำเต็มเลย เดี๋ยวป้าออนก็จะไปกิน ข้าวบ้านปู่กับย่านะคะ วันนี้นะคะ เพราะว่าซื้อกับข้าวมานะคะ มาฝากปู่กับย่านะคะ ที่น้องนกยุงแวะซื้อที่ตลาดอากาศอำนวยนะคะ ก็ได้กุ้งมานะคะ กุ้งมา แล้วก็เนื้อนะคะ เนื้อมา ทำลาบนะคะทำลาบสุกนะคะ นี่นะคะ บริเวณรอบๆบ้านป้าอ้อนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ